ไปต่อที่กระทรวงวัฒนธรรมนะครับท่านผู้ชมฮะล่าสุดเนี่ยเปิดกิจกรรมเบิกฟ้าอโยธยา
ค่ะ อา
ย้อนเวลาไปกับพรหมลิขิตเอ
เออ นี่ก็ชุดไทยเหมือนกันค่ะ
อใช่ใช่พาไปดูภาพบรรยากาศกันหน่อยนะฮะนำโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะฮะและปลัดกระทรวงวัฒนธรรม
ค่ะ อืม
ผู้ว่าราชการจังหวัดอยุธยานะครับผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมผู้จัดละครดารานักแสดงจากพรหมลิขิตไปกันพร้อมหน้าพ้ร้อมตาเลย
ใช่แล ว ค่ะ มีหลายคนมาก ๆ เลยนะคะ ถ้าจำกันได้ก็คือจะมีน้องพีพีนะ
ใช
มี่โอมนะคะ คุณโอม อุ๊ย เยอะอะ
เออดีตอนแรกก็มีเสวนาอะไรกันก่อนนะฮะจากนั้นเนี่ยก็ไปเยี่ยมชมบรรยากาศวัดชัยวัฒนารามช่วงกลางคืนด้วยนะก็สวยงามอีกแบบหนึ่งนะ
อุ๊ยดี
ชมการบรรเลงขับร้องดนตรีไทยสากลของสำนักการสังคีตกรมศิลปากรนะฮะแล้วก็ชมการบรรเลงดนตรีไทยการแสดงทางวัฒนธรรมชมการออกร้านสาธิตอาหารไทยโบราณและผ้าลายอย่างนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็มีบทสัมภาษณ์ของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะฮะท่านเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์มาให้ได้ฟังกันครับ
และอยากจะเรียนว่าเรื่องซอฟต์พาวเวอร์นะครับเป็นนโยบายหลักของรัฐบาล ที่จะส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนของเราที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านครัวเรือน มีงานทำมีอาชีพและมีรายได้ นะครับ เพราะฉะนั้นกิจการใดก็ตามที่จะเสริมสร้างให้มีรายได้นะครับ ที่เหมาะสมนั้น เราก็จะ หยิบยกขึ้นมานะครับ เพื่อจะหยิบยื่นให้กับพี่น้องประชาชน ให้เขามีงานทำอย่างที่ผมกราบเรียนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะประชาสัมพันธ์ให้ได้ผลสูงสุดนั้นต้องมีศิลปะหลาย ๆ อย่างนะครับ ประกอบกับทางคณะละครเนี่ยนะพรหมลิขิตเนี่ยนะครับ ให้ความกรุณาเรานะครับ ผมก็เลย ต้องมาถือมาที่นี่ก็มาขอบคุณนะครับ เพราะว่าการ ที่ให้ทางพรหมลิขิตเนี่ยนะครับมาให้การสนับสนุนในการประชาสัมพันธ์นั้น เพราะว่าเป็นการแสดงละครนะครับ ที่เกี่ยวเนื่องกับการใช้ซอฟต์พาวเวอร์ของของคนไทยของประเทศไทยเนี่ยเกือบครบถ้วนทุกกระบวนการเลย นะครับดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็จะทำให้กิจการอื่นๆที่ทำควบคู่กันไปตรงนี้นะครับผลิดอกออกผลนะครับ นั่นก็คือทำให้ ผลักดันหรือส่งมาให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดอยุธยาและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ อันนี้เป็นนโยบายนะครับ โดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินนี่นะครับ ท่านบอกว่าวันหนึ่งมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราจะทำอย่างไรในการส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ นอกจากกลางวันซึ่งบางเดือนก็อากาศร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหันมาส่งเสริมการท่องเที่ยวในเวลากลางคืนอีกด้วยเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มให้มีพี่น้องนักท่องเที่ยวนะครับ เป็นการให้โอกาสนักท่องเที่ยวด้วย และผมก็เห็นว่าสำคัญก็คือการที่มาท่องเที่ยวในเวลากลางคืนเนี่ยก็ยังจะเอื้อประโยชน์ให้กับพี่น้องที่มีอาชีพทางด้านการจัดที่พักแรมก็ตามร้านอาหารก็ตาม หรือส่วนอื่นๆอีกหลายๆเรื่องเนี่ยนะครับทำให้มี ให้มีงานทำแล้วก็มีรายได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นจึงเป็นนโยบายนะครับของเราว่า ในส่วนที่ <coughs> กระทรวงวัฒนธรรมหรือกรมศิลปากรรับผิดชอบเนี่ยเรามีโบราณสถานใช่ไหมครับมีพิพิธภัณฑ์แห่งชาติ แล้วก็มีอีกหลายหลายอย่างให้เปิดให้พี่น้องประชาชนได้ชมในเวลาค่ำคืนนะครับ